เข้าใจเรื่องสัจธรรมข้อนี้ คุณอาจจะต้องมา มาเป็นทาสเป็นเหยื่อของความคิดไอ้พวกบ้าๆพวกนี้เนี่ย ตัวแม่งเองก็ไม่ใช่ดีนักอะ ตัวมันเองก็ไม่ใช่ดีนักอะแต่มันมาตัดสินฉันแล้วฉันต้องไปนั่งรับคำตัดสินของพวกมันเหรอ No คุณ ฟรีไว้ฉันเป็นคนอิสระ ฉันเป็นคนอิสระฉันไม่ฉันไม่รับความคิดไอ้พวกนี้ ฉันเป็นคนเจ้านายแห่งชีวิตของฉันเอง ฉันยกโทษให้ตัวเองแล้วจบพวกมึงไม่เกี่ยว เข้าใจไหมฉันยกโทษให้ตัวเอง จบ ฉันเริ่มชีวิตใหม่ของฉัน จบมีความสุข จบ พวกคุณไม่เกี่ยว เข้าใจไหมเพราะว่า พวกมันเองก็ไม่ใช่ดีนัก <laughs> พวกเขาก็ไม่ใช่ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์นะจ๊ะ จะตัดสินคนอื่นคุณดูตัวเองบ้างนะครับ เข้าใจตรงนี้ไว้ นี่พูดกันแบบตรงไปตรงมานะครับ ตามหลักศาสนาตามหลักสัจธรรมนะครับ แต่ใช้คำแบบคนสมัยใหม่ โอเค ข้อเจ็ด วุ่นวายนักก็เอาตัวออกห่างซะ พวกไหนที่มันที่มันมาคอยตัดสินคนอื่นอยู่นั่นน่ะ แล้วก็ไม่จบสักทีนี้ก็เอาตัวออกห่างเขานะครับอย่าลืมนี่เรื่องเรื่องอันนี้ก็ต้องเตือนกันเสมอว่า เราคบคนแบบไหน เราล้อมรอบตัวเราเองด้วยคนแบบไหน เราก็จะเป็นคนแบบนั้นคบคนพาลพาลพาไปหาผิดนะครับอย่าลืมคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผล นี่สองข้อแรกของของอะไรอะมงคลสามสิบแปดประการของชาวพุทธเลยครับจำไว้ได้ไหมทำไมต้องอยู่สองข้อแรกเพราะมันโคตรสำคัญนะครับ มันเป็นสิทธิ์ของคุณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะเลือกเครือบคนคบคน ไม่ต้องรู้สึกผิดผิดใดๆทั้งสิ้น ถ้าพวกเขาไม่โอเค เราโอเคแล้วนะเราส่งเมตตาแผ่เมตตาให้เขาไป อวยพรเข้าไปเสร็จแล้ว เราผมเราผมขอเลือกคนอื่นดีกว่า เวลาผมมีไม่ได้เยอะมาก เราผมขอเลือกคนคบคนประเภทนี้ดีกว่านะไม่ใช่เราไม่มีเวลาไปเลือกคบคนทั่วไปหมดเลย เราเลือกคนเข้ามาในชีวิตของเรา นะครับ ไม่ต้องรู้สึกผิดใดๆทั้งสิ้นจบ อ่าคราวนี้ผมจะมีหลักการคิดในสมัยยุคยุคศตวรรษนี้ยุคยุคยุคของเราโซเชียลมีเดียในยุคอินเทอร์เน็ตเนี่ย หลายคนใจ ใจยังไม่แข็งพอ หรือว่าหน้าด้านหน้ายังไม่ด้านพอเอาอย่างนี้ดีกว่าหน้ายังไม่ด้านพอ เจอคนคอมเมนต์นิดๆหน่อยๆก็ อยากเลิก ผมบอกเลยว่าถ้าคุณยุคนี้ถ้าใครไม่ไม่เอาตัวตนออกมาในโลกโซเชียลมีเดียนะเดี๋ยวจะไม่มีนะไม่มีตัวตนนะครับ คุณต้องทำละ อันนี้จะช่วยคุณได้มากเลย หลักการคิดแบบ ban and delete นะครับ ผมเคยสอนไปแล้ว หลายอย่าง ในหลายหลายหลายที่ ว่าสูตรของผมคือต้อง ban and delete นะครับใน Facebook อันนี้ใน Facebook ในที่อื่นก็ทำได้ YouTube อะไรเงี้ยแต่ว่าใน Facebook เนี่ยคุณต้องแบนก่อน ต้องแบนแล้วมันจะมี option ให้ delete ได้ delete comment ได้ด้วยก็จะถามว่า delete ได้ด้วย ก็ผมก็ทำเป็นสูตรว่า บี แอนด์ ดี นะครับ คล้ายๆบัณฑิตอ่ะ บี ดี บัณฑิต <laughs> ผมเป็นเจ้าของ trademark ไปเลย <laughs> ผมทำเก่งอันนี้ทำเก่ง <laughs> ทำบ่อยๆ ban and delete แต่แต่ไม่ได้บ่อยขนาดนั้นนะเพราะว่า เดี๋ยวผมจะบอกว่าให้ว่าพอคุณพอคุณ control ควบคุมลักษณะคนที่เข้ามาในเพจคุณเนี่ยคนลบๆมันไม่ค่อยเข้ามาแล้วอะถ้าคุณมีวิธีการเขียนหัวข้อเอ่อวิธีการเผยแพร่ ของของคุณเนี่ยในพอไอ้เพจความรู้เนี่ยไอ้คนลบๆมันไม่ค่อยเข้ามาหรอกมันมันรำคาญ <laughs> มันรำคาญสิ่งที่ผมพูด <laughs> ใช่ไหมเฮ้ยไม่รู้เรื่องมันขี้เกียจฟังเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเข้ามาน้อยลงน้อยลงนะครับ อ่ะผมก็มีหลักคิดหนึ่งว่าทำไงดีว่าบางคนไม่เราไม่ใช่แบบแบน delete มั่วซั่วนะบางคนก็ยังแบบพออภัยให้ได้นะครับบางคนไม่รู้อีเหน่อีเหน่จริงๆอ่ะก็ยกโทษให้แต่ผมก็มีแค่หลักคิดสามสามอันนะครับ เอ่อสำหรับใครที่แบบว่าเออจะ ทำไงดีเอ่อ พวกแรกคือไอ้พวกนี้แบบมั่วๆซั่วๆเข้ามาไม่รู้อย่างใจจริงไม่รู้อย่างใจจริงพูดพูดแบบ พูดแบบคนไม่มีความรู้อะแต่ว่าไม่ได้มีความจงใจร้ายนะครับแต่ว่าเราก็แค่ซ่อนคอมเมนต์พออันนี้อันนี้แบบเบาๆขั้นเบาๆคือแค่ซ่อนคอมเมนต์เขาพอให้เขาเขากับเพื่อนเห็นก็พอละไม่ต้องมาไม่ต้องอันนี้ละแบบเบา <laughs> ก็ก็เราไม่ถึงขนาด delete หรอก delete เดี๋ยวมันทำร้ายจิตใจเขาไปหน่อยบางทีเขามาดูอีกทีนึงไอ้พวกนี้บางทีมาตามดูด้วยนะเฮ้ยทำไมคอมเมนต์กูปลิววะนี่โมโหเราอีกใช่ไหมเอ่อ ให้แค่เขากับเพื่อนเห็นพอคุณไม่ต้องเห็นคือเราเนี่ยไม่เราต้อง protect จิตใจของเราไม่ต้องมานั่งเห็นบ่อยๆเข้าใจป่ะบางคนนี่ปล่อยให้มันทนโทษอยู่ไม่จำเป็นคุณไม่ต้องปล่อยให้มันทนโทษเดี๋ยวมันมันดูอีกทีมันก็เจออีกไม่เอาคนอื่นแล้วคนอื่นเข้ามาดูก็เจออีกก็ไม่เอา เดี๋ยวเขาเห็นว่าบ้านเราสกปรกขยะเยอะไม่เข้ามาแล้วนะครับ พวกสอง มีพวกพวกสองนี่ร้ายแรงขึ้นมาหน่อยหนึ่งพวกนี้จงใจทำพวกนี้จงใจว่าจงใจแบบเอ่อ อย่างอย่างของผมก็มีคอมเมนต์ประเภทว่าเออเคยมีคอมเมนต์ เอออย่างอย่างเช่นรำคาญตาแม่งมือไม้วุ่นวายไปหมดเลยคุณบัณฑิตทำไมรำคาญตาอย่างนี้หรือว่าบางทีแม่งขายของอีกแล้วใน YouTube เจอบ่อยเพราะ YouTube YouTube nature คนคนละแบบธรรมชาติคนคนละแบบนะครับ Facebook ไม่ค่อยเจอแต่ใน YouTube เนี่ย จะเจอบ่อยเช่นว่า คือบางทีท้ายวิดีโอก็มีแนะนำคอร์สแนะนำสินค้าใช่ไหมนะครับแนะนำ audiobook ซึ่ง แฟนๆผมก็ไม่มาอยู่แล้วล่ะแฟนๆผมก็ไม่ก็ก็บางทีก็อยากรู้อยู่แล้วว่าจะอะไรต่อดีแต่ว่าบางคนก็รับไม่ได้ก็ คอมเมนต์ประเภทนี้ก็ปลิวอยู่แล้วผมโดนใครเออ <laughs> ผมก็ delete ไปเอ่อ อันนี้คือ จงใจทำครั้งแรกแต่ไม่ร้ายแรง delete คอมเมนต์บางทีเรายังไม่แบนเขา อย่าให้โอกาสให้โอกาสแต่พวกสามคือเริ่มหนักแล้วเริ่มหนักคือพวกนี้จงใจหาเรื่องจงใจหาเรื่องอตอนมีช่วงหนึ่งที่มีคนเล่าเรื่องโกหกเกี่ยวกับผมแล้วไม่ลงชื่อเลยนะไปลงในในพันทิปแล้วก็เล่าเรื่องโกหกเกี่ยวกับผมเนี่ยแล้วก็มีคนกรูเข้ามาตัดสินผมใหญ่เลยนะคิดว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องจริงคนนั้นเขาไม่ลงชื่อตัวตัวเขียนแล้วไม่ลงชื่อนายบัณฑิตด้วยไม่มีการลงชื่อใดทั้งสิ้นแต่เขาตัดสินไปแล้วว่านายบัณฑิตทำอย่างนั้นแน่นอนและต้องเป็นนายบัณฑิตด้วยไม่ใช่คนอื่นต้องเป็นนายบัณฑิตขนาดขนาดคนเขียนก็ไม่ได้ลงชื่อว่านายบัณฑิตนะแต่เขาตัดสินไปแล้วเป็นนายบัณฑิตแล้วก็มีคนกรูเข้ามาช่วยกันตัดสินช่วยกันด่าใหญ่เลยนะ คอมเมนต์พวกนั้นปลิวหมดจากเพจผมผมไม่ให้อยู่เพราะอะไรผมรู้ว่าคนประเภทนี้คนชอบตัดสินคนอื่น ไม่ใช่ลูกค้าผม ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ฐานแฟนผมแน่นอน ไม่ใช่ไม่ใช่คนที่ผมอยากจะมีสัมพันธ์ไปตลอดชีวิต หรือเราเราจะหวังว่าเขาอีกสักพักหนึ่งเขาจะเปลี่ยน นาน นานอีกนานเพราะฉะนั้นเนี่ยผมผมผมชัดเจนกับตัวเองว่า คือผมจะให้ไอเดียคุณนะว่า หลักคิดก็คือว่า ผมได้ไอเดียนี้มาจากคนชื่อว่าแดนเคนเนดีแดนเคนเนดีเป็นกูรู marketing กูรูการตลาดชั้นเยี่ยมของโลกเลยเจ๋งมากผมชอบคนนี้เขาบอกว่า วิธีตัดสินใจเนี่ยคือคนที่มีสิทธิ์โหวตนะ คนที่มีสิทธิ์โหวตคือคนที่จ่ายตังค์ให้เราอะ ถ้าเกิดเขาพูดพูดง่ายๆคือเขาเป็นลูกค้าเราหรือเปล่าคนเขาไม่มีสิทธิ์โหวตถ้าถ้าเกิดอะ คนที่คนหนึ่งที่คุณควรฟังก็คือลูกค้าคุณอะถ้าเกิดถ้าเกิดแบบว่าคนไม่จ่ายเงินมาเป็นหมื่นแล้วสมมติว่าสมมติคนมาเรียนคอร์สของผมเนี่ย สมมติว่าคนจ่ายเงินเป็นหมื่น แล้วทุกคนพูดเหมือนกันหมดเลยคุณบัณฑิตคุณบัณฑิตต้องลดมือคุณบัณฑิตแล้วล่ะ เราต้องฟังแล้วเฮ้ย บางทีมันอาจจะกวนเขาจริงๆว่ะเพราะคนพวกนี้คือคนที่เป็นฐานแฟนเราแล้วนะเขาเขาบายเราระดับหนึ่งแล้วนะแล้วเขาพูดอย่างนี้กับเราแปลว่าเราต้องฟังแล้ว ใช่ไหมเราเราเออเขามีสิทธิ์โหวตแล้วเพราะเขาควักกระเป๋าให้เรา แต่คนที่ไม่มีสิทธิ์โหวตเลยนะคือแม่งทั้งชาติมันคงไม่จ่ายเงินให้เราเลยอะทั้งชาติมันไม่ใช่ลูกค้าเราอะแล้วมันยังเสือกมาโหวตอีกคนเพราะฉะนั้นคนที่มีสิทธิ์โหวตคือลูกค้าเราเท่านั้นจำไว้เรื่องนี้ไว้ดีๆถ้าคุณเป็นคนขายของออนไลน์ คนที่มีสิทธิ์โหวตคือคุณลูกค้าคุณ คนที่ไม่ใช่ไม่มีสิทธิ์คนที่ไม่ใช่ลูกค้าคุณไม่มีสิทธิ์โหวต เขาก็จะไม่เป็นลูกค้าคุณอยู่นั่นน่ะเขาก็มาดูแล้วก็ บางทีเนี่ยเราให้ความรู้ฟรีๆมาเป็นตลอดใช่ไหม เสร็จแล้วก็มาสเปซสปาเข้ามาในเพจแล้วก็มาบอกว่าประมาณประมาณคอมเมนต์ประมาณว่า เนี่ยน่าจะน่าจะให้เป็นวิทยาทานนะ ให้ฟรีมาเลยสิ เรารู้แล้วคนนี้มันไม่ใช่แน่นอน คนนี้คือ ทั้งชาติก็จะขอของฟรีอยู่นั่นน่ะเขาแต่เขาไม่รู้ว่าเราให้ของฟรีตลอดนะเราให้ของฟรีใน Facebook ฟรีตลอด แต่ว่าคนนี้เขาไม่เคยติดตามมันก็คอมเมนต์ประเภทนี้นะครับเพราะ ปลิวคอมเมนต์ประเภทปลิว โอเค อ่ะพวกนี้พวกที่สามนี่คือจงใจหาเรื่องก่อนกวนไม่ใช่ลูกค้าฐานแฟนเอ่อถ้าคุณไม่ชอบคำว่าลูกค้าเมื่อคุณไม่มีลูกค้าคุณเป็นก็เป็นฐานแฟนของคุณใช้คำว่าฐานแฟนแทนฐานแฟนของคุณเท่านั้นที่จะมีสิทธิ์โหวตคนที่จ่ายตังค์ให้คุณเท่านั้นที่มีสิทธิ์โหวต ผู้ตัดสินคนอื่นแบบไม่รู้เรื่องจริงคอยรุมประณาม ban and delete ทันทีนะครับ ข้อดีก็คือนานๆเข้าเพจของคุณจะมีแต่คนดีๆคนที่อื่นที่เข้ามาก็จะสบายใจ นะเพจของผมเนี่ยคนที่เข้ามาเขาก็พูดทุกคนเลยว่ามันสบายใจมากมันไม่มีคอมเมนต์บ้าๆบอๆแปลกๆเพราะเหมือนบ้านเราสะอาดเราดูแลบ้านเราให้สะอาดตลอดเวลา ครับเพราะมันไม่มีเรื่อง กวนใจ คุณเองก็ไม่ต้องคิดมากมันเหมือนปัดกวาดพูดง่ายเวลาเวลาเรื่องแบบนี้นะ ผมไม่ได้มาแบบ delete แล้วมันรู้สึกผิด หรือว่าเอ้ยมาด่าอีกแล้วตอนผม ตอนที่เมื่อไหร่ที่ดราม่าเกิดผมก็ ตัด ตัดคอมเมนต์พวกนั้นไปเสร็จแล้วไม่ได้รู้สึกแย่อะไรกับมันเพราะว่ามันเหมือนแค่ว่าเราเออวันนี้ขยะเยอะเว้ย คุณเคยบ้าถ้าแบบกวาดบ้านอ่ะแล้วก็มานั่งมานั่งพอขยะเยอะแล้วมานั่งช้ำใจกับขยะ ขยะเยอะจังเลยทำไมมีขยะเยอะไม่ต้องก็โอเค วันนี้ขยะเยอะ จบไม่ต้องคิดมากนะครับ พอลงถังไปแล้วก็ลืมมันไปซะแล้วไปคิดเรื่องอื่น นี่เป็นการปกป้องจิตใจตัวเองเนี่ยถึงได้หน้าเด็กอยู่ทุกวันนี้นะครับอย่าลืมหน้าด้านทำให้คุณหน้าเด็ก <laughs> หน้าด้านทำให้คุณหน้าเด็กเพราะคุณไม่มีคิดเรื่องไร้สาระไม่มีคิดเรื่องทุกข์ๆอ่ะคิดเรื่องสุขๆก็พอแล้วจบแล้วก็นั่นคือเป็น ทุกคนมีสิทธิ์ทำแบบนี้อะไรที่ใครใครทำให้เขามีความสุขเราก็มีสิทธิ์ทำตราบใดที่ไม่ไปริดรอนสิทธิ์คนอื่น อย่าไปริดรอนสิทธิ์คนอื่นก็แล้วกันนะครับ อ่าวันนี้วันนี้พูดไปคร่าวๆแล้วคนหนึ่งกลุ่ม ที่คุณควรฟัง ที่มีสิทธิ์โหวตก็คือลูกค้าคุณเอง นะครับ แต่ต้องแยกแยะด้วย ต้องแยกแยะด้วยเพราะบางคนก็ไร้เหตุผลเหมือนกัน บางคนก็เออผมแต่แต่ผมตั้งข้อสังเกตนะลูกค้าที่แบบว่า high-end หน่อยลูกค้าที่มีรายได้เยอะหน่อยนะลูกค้าที่แบบว่า เอ่อ ที่แบบว่าเป็นคล้ายๆลูกค้าแบบ high grade พวกนี้พวกนี้เรื่องไม่เยอะพวกนี้เรื่องน้อย แล้วพวกที่จุกจิกวันนี้พวกลูกน้องผมก็ confirm ด้วยนะพวกที่จุกจิกเยอะๆเนี่ยคือซื้อ volume เล็กๆใจไหมฮะถึงแม้ว่าหนังสือซื้อหนังสือเล่มเดียวหนังสือเล่มเล่มละร้อยกว่าบาทอะไรเงี้ยแต่ถ้าเขาเลือกหนังสือแบบประเภท สำเร็จอะไรพวกนี้เขาจะเป็นคนที่โอเคหน่อยคนที่มันจะพัฒนาตัวเองนี่มันเป็นคน น้อยคนที่จะเป็นคน negative หรือว่าดราม่าเยอะๆไม่ใช่คนที่ผู้ใหญ่คนที่เข้ามาในวงจรของผมเนี่ยคือผมเนื่องจากผลิตคอนเทนต์ประเภทนี้เนี่ยคนที่เข้ามาในวงจรนี้ก็จะเป็นคนที่บวกๆโดย nature โดยธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นลักษณะของสินค้าที่คุณขายก็มีผลนะมีลักษณะของสินค้าที่คุณขายเนี่ยก็จะเป็นเอ่อจะจะจะดึงคนคนละแบบเพราะฉะนั้นเลือกสินค้าได้ดีเลือกสินค้าประเภทที่ว่า รับใช้คนประเภทที่สกรีนลูกค้าอีกระดับหนึ่งอยู่แล้ว นะ จงใช้โซเชียลมีเดียเป็นโอกาสในการเลือกและชัดเจนหมายความว่าอะไร อันนี้จริงๆเป็นข้อดีนะ คือผมเนี่ยไม่รู้สึกผิดกับ กับการที่ว่าเออบางคนเนี่ย คือคุณคุณควรจะบางคนอาจจะคิดเถียงในใจว่าเอ๊ะเราก็เอาเขาไว้ข้างในไม่ต้องไปแบนเขาไม่ดีเหรอเดี๋ยวเขาอาจจะเปลี่ยนใจก็ได้ในอนาคต นะครับ ก็เป็นไปได้แต่อาจจะนานแต่ประเด็น คือมัน เวลาคุณเลือกคนเข้ามาในฐานแฟนของคุณแล้วเนี่ยมันเป็นการชัดเจนกับตัวคุณเองด้วยว่า ตกลงฐานลูกค้าของฉันเป็นแบบไหน character คุณสมบัติของเขาเป็นแบบไหนคุณจะชัดเจนกับตัวเองมากเลยผมผมเนี่ยเออบางทีผมอ่านคอมเมนต์นะบางทีผมอ่านคอมเมนต์ที่เขียนเข้ามานี่ผมรู้เลยว่า คนนี้คงไม่ใช่ที่จะมาเป็นฐานแฟนของฉันเนี่ยนะผมชัดเจนเลยเลย คือบางทีคอมเมนต์มันบางทีถ้าแรงมากๆเรารู้มันมันโชว์คุณสมบัติของเขาแล้วบางทีใช้คำหยาบสุดๆใช้คำหยาบสุดๆแล้วเนี่ยเรารู้แล้วไม่ใช่แล้วอ่ะมันบางทีก็ มันทำให้เราเนี่ยเริ่มที่จะชัดเจนกับกลุ่มฐานแฟนของเรามากขึ้นคุณทำไปเรื่อยๆคุณจะเก่งขึ้นเลยนะครับให้เป็นไอเดียแล้วกัน สุดท้ายข้อสิบเป็นตัวของตัวเองแล้วคนจะรักคุณ เป็นตัวของตัวเองแล้วคนจะรักคุณ นะครับ ตัวอย่างรุ้งนะครับรุ้งทุกคนรู้จักแล้วเป็นลูกศิษย์ ซูเปอร์สตาร์ของผมนะครับซึ่งตอนนี้แต่ก่อนนี้เขาก็แบบ หน้ากล้องก็ยังไม่ออกไม่กล้าออกแล้วก็เป็นแล้วก็ไม่ไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองนะครับแบบว่า ตอนแรกเจอเขาในโซเชียล เห็นเขาในภาพในโซเชียลนี่ดูว่าแบบห่างไกลผู้คนมากเลยแล้วแต่ผมเจอตัวจริงแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยภาพลักษณ์ในโซเชียลของคุณเนี่ยมันไม่เหมือนกับของลุงอ่ะมันไม่เหมือนกับตัวตนอ่ะตัวตนลุงเป็นคนที่น่ารักอ่ะเป็นคนที่แบบคุยคุยแต่ว่าในภาพลักษณ์ในโซเชียลเป็นคนเหินห่างเหมือนกับว่า ทำตัวเป็นดาราที่แบบว่าอยู่ในในปกคอสโมเลยนะมันไม่ใช่ เป็นตัวของตัวเองดีกว่า พอเขาเป็นตัวของตัวเองนี่เขารุ่งเลยนะครับแล้วลูกศิษย์ผมหลายคนเหมือนกันพอออกหน้ากล้องกลายเป็นคนหนึ่งไม่ใช่ไม่ต้องเป็นตัวของตัวเองนั่นแหละดีที่สุดแล้วพอออกหน้ากล้องนี่กลายเหมือนกลายเป็นพิธีกรไงอารมณ์เหมือนประมาณว่าทำรายการอะไรอยู่ไม่ใช่คุยกันแบบนี้เลยคุยกันแบบเพื่อนเราคุยกับเพื่อนนะครับ ดีที่สุดเลยเป็นตัวของตัวคุณเอง แล้วคุณก็จะดึงดูดคนแบบแบบแบบเดียวกันเข้ามานะครับคนที่แบบชอบในความเป็นตัวตนของคุณเอง เข้ามาในในในวงจรของคุณไม่ว่าจะเป็นในในออนไลน์หรือออฟไลน์ถ้าคุณเป็นตัวเอง คุณจะดึงดูดคนคล้ายๆกันเข้ามาคนที่ชอบความเป็นตัวคุณคุณจะมีฐานแฟนคุณจะมีคนที่รักคุณนะครับ ตัวตัวอย่างผมตัวผมเองเนี่ยจริงๆเป็นคนตลกนะเป็นคนชอบชอบสนุกแล้วแต่เอ่อคุยสนุกแล้วก็คุยตรงไปตรงมาอย่างเงี้ยพูดอะไรก็ตรงๆเงี้ยไม่เคยต้องไม่เคยต้องมามาเก๊กท่าหรือว่าไม่ต้องมาอำโน่นอำนี่นะครับคุณเห็นยังไงตอนในกล้องนอกจอผมก็เป็นแบบนั้นนะครับ คือตัวตรงผมเป็นคนสบายๆใส่ ขาสั้นมาทำงานทุกวันนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้กล้องแพนลงมาเนี่ย นี่ก็ใส่ขาสั้นสีเหลืองแป๊ดเลยนะ <laughs> ใส่ขาสั้นก็ก็แบบนี้ทุกวันนะครับก็เป็นเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้น แต่ตอนแรกเนี่ยอยู่ในคราบซีเรียสแบบ conductor อย่างเงี้ยคนก็ใส่ดำๆตลอดหันหลังให้คนดูอย่างเงี้ยมันก็คนก็เข้าไม่ถึงนะแต่ว่าพอคนได้รู้จักตัวตนมากขึ้นเนี่ยฐานแฟนของผมก็โตขึ้นตลอดนะครับแล้วก็ ธุรกิจมันก็สะท้อนไปที่ธุรกิจด้วยสะท้อนธุรกิจก็โตขึ้น ตลอดเวลานะครับ โอเคสรุปนะครับสุดท้ายรางวัลเยี่ยมที่คุณจะได้ จากวิชาหน้าด้าน จากเรียนคอร์สนี้ไปนะครับ ก็คือ ความสำเร็จคุณจะทะยานคุณจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จมากขึ้นมากขึ้นอย่างเร็วด้วยเพราะว่าคุณไม่ไปเอาพลังของคุณเนี่ยจำได้ไหมโฟกัสคือพลังคุณไม่เอาโฟกัสของคุณเนี่ยไม่ไม่ไม่แม้แต่ให้ความคิดไปเรื่องไม่ไร้สาระ คนส่วนใหญ่นะจมกับเรื่องนี้เพราะประเทศเออไม่รู้แหละไม่รู้ประเทศเราเป็นเป็นมากกว่าประเทศอื่นหรือเปล่าแต่ว่า รู้สึกว่าประเทศนี้ใครที่พยายามที่จะไปไปที่ไหนขึ้นไป ขึ้นไปเยอะๆเนี่ยจะเริ่มจะเริ่มมีคนพยายามฉุดเขาลงมาละมึงมึงลงมึงไปต่อข้ามหน้าข้ามตากูไปไม่ได้นะอะไรเงี้ยก็จะมีคนเริ่มเพื่อฉุดมา ยืนยิงคุณหมอพรทิพย์เขาเคยเขียนบทความเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับก็ก็ ผมก็พอเข้าใจสังคมไทยบ้างนะครับก็ แต่เรื่องนี้นะถ้าคุณเก่งเรื่องนี้คุณจะแบบไปได้ยาวคุณจะได้อยู่ได้นานคุณตั้งใจไปแล้วว่าจะอยู่ประเทศนี้อีกนานแล้วต้องขึ้นตลอดใช่ไหมเพราะฉะนั้นวิชาเนี่ยคุณใช้ได้ตลอดชีวิตนะ <laughs> วิชาหน้าด้านคุณจะสำเร็จความสำเร็จคุณจะเร็วขึ้นเพราะคุณโฟกัสถูกที่ไม่ไปคิดเรื่องที่ไม่จำเป็นนะครับ โอเค และข้อสองสำคัญมากสำคัญที่สุดเลยมันเป็น เป้าหมายสุดยอดของมนุษย์ทุกคนนะครับไม่ว่าเขาจะพูดยังไงไม่ว่าไม่ว่าเขาอาจจะใช้คำคนละแบบแต่ยังไงนี่คือสัจธรรมเลยเป้าหมายของชีวิตมนุษย์ทุกคน ถ้าเขาอยากได้เงินเยอะเขาอยากได้สิ่งนี้ถ้าเขาอยากได้มีความสำเร็จเขาอยากได้เขาอยากได้สิ่งนี้สิ่งนั้นคืออะไรสิ่งนั้นคือความสุขและความสงบใจ นี่คือเป้าหมายของชีวิตมนุษย์ทุกคน ความสุขและความสงบใจเขาอยากทำทุกสิ่งเพื่อได้สิ่งนี้และวิชาหน้าด้านจะช่วยให้คุณได้สิ่งนี้อย่างง่ายขึ้น โอเคโบนัส โบนัสเพิ่มนะครับชุดนี้จะมีเอ่อสาม track จะให้ track ไปเพิ่มนะครับจาก จากชุด อ่า Say No นะครับเพราะเอ่อ นี่มีโบนัสเพียบเลยนะคือชุดคอร์สนี้โคตรคุ้มเลย <laughs> คอร์สนี้โคตรคุ้มเลยเอ่อมีโบนัสชื่อว่าเอ่อเป็นเป็นเป็นชุดชุดชื่อว่า Say No เนี่ยมัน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 ค่อนข้างจะไปในทิศทางเดียวกันกับคอร์สนี้นะครับเพราะว่าคุณจะต้องรู้จักการ Say No กับคนอื่นโดยไม่รู้สึกผิด คุณจะมีเวลาเหลือเยอะมากเลยเวลาคุณไม่ต้องไปทำเรื่องที่ไม่จำเป็นนะครับ คนส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่ say no ไม่ได้ส่วนใหญ่ say no ไม่เป็นอ่ะเขาไม่มีไม่ไม่ไม่รู้ขอบเขตของเขาอ่ะเดี๋ยวเขาจะให้โบนัส track ไปนะครับสาม track จาก Say No เพื่อที่จะได้เอ่อถ้าถ้าชอบก็ไปซื้อเป็นเป็นเป็น audio book คอร์สนี้มันดีมากแต่คนคนยังไม่ค่อยคนยังไม่รู้ว่ามันเจ๋งขนาดไหนนะครับผมให้เป็นน้ำจิ้มไปแล้วกันนะครับชุด Say No แล้วก็อย่างที่เคยพูดไว้ ขำๆนะครับ มีประกาศนียบัตรวิชาหน้าด้าน <laughs> อันนี้ available upon request ถ้าคือพูดง่ายๆคือ ต้องผ่านคุณต้องไปคุณต้องไปทดสอบตัวเองมาก่อนนะ เมื่อไหร่หน้าด้านพอค่อยมา ค่อยมา รับประกาศนียบัตรจากผมนะครับ <laughs> ว่าต้องต้องต้องมาให้ทดสอบให้หยิกหน้าก่อนว่าหน้าหน้าด้านจริงหรือเปล่านะครับขำๆนะ โอเค สุดท้ายนี้นะก็ขออวยพรทุกคนนะครับ จากคอร์สวิชาหน้าด้านให้ เป็นแสงสว่างให้สังคม จงทำดีต่อไป ไม่ว่าใครจะด่าคุณ จงทำดีต่อไป ไม่ว่าคนไหนจะวิจารณ์คุณ จงทำดีต่อไปในทุกสถานการณ์นะครับ ขออวยพรทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ